เกมแรกนุ่นจะเล่น mage เห็น skin นี้ป่ะ skin อเจ้า อเจ้า อเจ้าค่ะอเจ้า เออ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะว่า skin แบบตัวแม่อจงอเจ้ามันจะเป็นยังไง
A few minutes later.
แม่ไม่ดิ้นเลย เอออยากเห็นโมเดลแม่ แม่ช่วยดิ้นหน่อยแม่ ตายแล้ว โอ้ไม่ นั่นลืมดาวน์โหลดนั่นเองนะคะ ก็ดูแบบภาพนิ่งไปก่อนเนาะ skin อเจ้าค่ะ เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหน สวยแบบเราหรือเปล่านะ ใช่สิ มันต้องใช่อยู่แล้ว ไออเจ้าแบบคนสวยเขาเล่นกัน
ขอคำคมได้ไหมครับ
คำคมไม่มีหรอก มีแต่ มีแต่คำว่ารัก อะไรวะเนี่ย
วันเดอร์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 
เฮ้ยดูดิ ดูตัวแม่เขาเดินกันทุกคนอาสับถ้าเดินจริตสวยมาก หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สวัสดีเจ้า สวยใช่ไหมล่ะ มาดูตัวแม่ตัวมัมเขาจะเล่นกัน เอา
หายตัว
สวยสู้วันเดอร์ได้ที่ไหนละ
บ่ได้ก็ต้องได้เด้อเออ มาเด้
ไดอาน่าไม่เล่นวันดอเลย
วันเดอร์วันเดอร์ไม่ใช่วันเดอร์
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
โอ้โห โอ้โห ชิเน่ ชิเน่ เกือบแล้ว เพราะฉันเป็นดัง
หมั่นไส้ท่าเดิน
บุพเพสันนิวา
ตาต่อไปเล่นตัวอะไรครับ
ส ตาต่อไปเล่นวันเดอร์ค่ะ โชว์อันนี้ก่อน โชว์ความโหดของ Ilumia ก่อนนะคะ เผื่อทุกคนจะไม่รู้ว่าเราอะ
อเจ้าหรือตานีกันนะ
main Ilumia ตั้งแต่เกิด บอกไว้เลย วาจาของเจ้าช่างพิกลพิการ ไวโอยืนดีๆ เพื่อนดุแล้วนะ
ลูเมีย
ฟ้าดินตักลงโทษท่านนะ ไวโอเลต
เดินไวอยู่
เอาดิ เออ เขาเรียกว่าตัวเปิดอ่ะทุกคน สับเข้าไปดิ เข้าไปดิ เข้าไปดิ อย่าไปเลย เออ ต้องให้คะแนนตัวเปิดอะจ๊ะ เหมือนแม่นาคมากกว่าครับ เอา <laughs> อเจ้าก็คืออเจ้าอ่ะตัวเอง แม่นาคก็คือแม่นาค จะเอามารวมกันไม่ได้นะ แต่เกมนี้จะอเจ้าจะ เอ็ม วี พี มาโชว์ทุกคนเอง ยิงไป จุก จุก ยิง ยิง อ้าว ตัวเท่ากระบองแพนด้าเลย
ขอที่คาดผมได้ไหม
ไม่ได้
อเจ้าอใจ
มีอยู่อันเดียวเธอขอไปเราจะใช้อะไรเรา ท่านอย่า skill ใส่ข้านะ
เอ็มวีพีนี้ เอ็ม วี พี ฝั่งแพ้ราเจห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> ฝั่งชนะดีโว้ย
ผมเจอแล้วเจอผู้หญิงที่ฝันมานาน
ฉันต้องอยู่ฝั่งชนะเท่านั้นนะคะ เฮ้ยบนสี่ตัวบนสี่ตัว
ขอวิกได้ไหม
ดูชุดข้าด้วย ข้าเดินได้ไวสุดแค่นี้แหละ กระโปรงข้ามันช่างแคบเหลือเกิน โอ้ย
สิริกินข้าวยังคะ
ตอนย้อนตาตอนย้อน ตาตอนย้อนขอได้ไหม ได้สิ ข้ามาจากพระนครศรีอยุธยาและ
เดินเหมือนผ้าถุงตึง
ข้าจะสตันพวกมันอ้าฮะ รับเพื่อนหน่อยเร็ว หน่อยเร็ว ยิง เออ นั่นแหละสิ่งที่ท่านควรทำ มันใกล้จะตายแล้ว เข้าไว้สุดขนาดนั้นแล้วพี่แพนด้าก็ยังรอดออกมาได้เก่งมากเลย
Nice.
แลกป้อมกัน ท่านอย่ามาวิปลาสแถวนี้นะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้าโอ้ สะบัด สะบุดสะบดอ้าว ช่วยด้วย ลิงเจ็บ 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 เห็นลิงทีไรแล้วคันไม้คันมือ <laughs> ไม่ว่าจะเล่นตัวไหนก็อยากจะไล่ลิง ทึบ เราเรียวลงกลางแล้ว ลงกลางไหนวะ ลงล่าง <laughs> ระวังระวังระวัง อ้าว ไวโอไม่ใจเย็นเลยเหรอ เพื่อนคอมเพลนสามรอบแล้วนะ เข้าไปล็อกได้เลยมิล่ะ อันเจ้าเฮ้อันเจ้าเฮ้ลิงมาหุ จะโดนทุบแล้วอะลัมช่วยข้าด้วย อ้าว ถ้าเกมนี้ข้าตายให้เรียกข้าว่าอเจ้าขี้กาก แต่ข้ายังไม่ตายนะ ข้าเดิมพันไว้เลย แต่เกมนี้อเจ้าจะแบกทุกคนเอง ไอ้ยาอเจ้าเป็นคนที่ไหนนี่ เดี๋ยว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  ข้าว่าไม่ โอ้ไม่ โอ้ โซเซ็กซี่มาก ไวโอใจเย็น <laughs> ไวโอเลต ทำไมท่านต้องหิวขนาดนั้น
รำให้ดูหน่อยอเจ้า เฮียก็มา
โอ้ยโตเจ้าของโตเจ้าของ ข้าก็ลูกพญานาหมื่นเข้าใจบอ เข้าใจบอ
เอส เอช เอ เอ
คอยบอแมนงูเงี้ยวเขี้ยวขอปันใด
แม่การะเกด
กาละกูดกาละกูดสับไปดิอีกทีนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไวโอยิง
บ่าเข้าใจครับ
ระวังนะ อืมถอยมาได้ไหมอ่ะ safe zone safe zone
Tango down.
สวยงาม
ดีครับแม่การะเกด
อย่ามาวิปลาสแถวนี้ก่อนบอกแล้วไง ลิงหายลิงหาย สามสองหนึ่งอ้าวสเปคอ้าว <laughs> ข้าเกลียดเสียงตัวเองมากเลย เธอสันบอตายเด้อ ถ้าสันตายสันสิเป็นขี้กากเด้อ ฉันเดิมพันไว้แล้วเด้อ อีหลี สันบยอมเป็นขี้กากหรอกเด้อ
การะเกดเล่นโรมให้ดูหน่อย
เข้าใจบอ ใครสิเปิดก็เปิด เอาเร็ว โอ้ยลิงมาลิงมาเลย
หายตัว
ช่วยด้วย ข้าโดนเล็งเป้า
โทรใหม่แล้วอ่อห้าร้อยห้าสิบห้า
อย่า
Target neutralized.
กะละเกตเกตกะละเกตเกต อย่าทำค่ะอ้าวเอ้ย แม่กาลเกตจะมาคว้า เอ็ม วี พี ให้ได้ มงไม่ลงจะงงมาก สกอร์ค่าสี่นางฟ้านางสวรรค์ชัดๆเลย ช่วยกาลเกตเกตด้วยค่ะ
ชอบพี่อักพี่น่ารักมาก
ขึ้นเกตแล้วยังก่อนโอม เอ้ย เอ้ย อ้าว โอ้ยขอบคุณห้าสิบดาวจ้ะ ไม่อ้า
ผมมีแต่กอบน
ว โอ้ยคัน ถ้าเกมนี้ข้าตายให้เรียกข้าว่าอเจ้าขี้กากอเจ้าขี้กากขี้กาก
ผู้สาวบ้านไดครับ
โอ้ไม่
ลืมวันเดอร์แล้ว น่ารักจริงครับคนนี้
ในที่สุดข้าก็โดน
อย่าใจเสียห้าห้า
ข้าข้า ข้าอะไรนะ ข้าโดนรังแก
ดีค่ะบอกสาวสวย
คนพวกนี้มันช่างวิปลาส เปลี่ยนเป็นได้ เอ็ม วี พี ได้ไหมคะ ได้ เอ็ม วี พี แล้วข้าจะได้ดาวอะไรอย่างเงี้ย พวกท่านลองพูดสิ แม่นางรอเรียว ทำข้าได้ลงคอ
ได้แน่นอนคะ กรีดมันออกมาระบายมันออกมาระบายมันออกมา
เขาเล็งข้าอยู่ แล้วเขาจะเดินจะเหินยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ลิงมาลิงมาเลย
ถึงกับแยมก็มา
เห็นกับแย้มสิ ไม่เคยดูหรอละครอ่ะ อยากพาลิงไปสเกิร์ตว่ะ เอ้ย เอาดิ เอ้ยเอาดีเอาดีเอาดี เห็นปะ เหมือนมีคนวืด ใครสักคนที่มองเข้ามา แล้วฉันล่ะพี่ผินพี่แยม
พี่หมื่นไปไหน
พี่หมื่นด้วย
ป้อมเร็วลูกป้อมเข้า
พี่หมื่นเรื่อง ใช่ปะวะ ช่วยข้าด้ว
Hello, PewDiePie.
ยอ้าว
อ้าวแพ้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 ห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ้ย
เคยดูแต่หนูยิ้มหนูแย้ม
ไอ้นี่มันลายนะเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ย
พี่ทำอะไรอะตะกี้ห้าร้อยห้าสิบห้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> ทุกคนตายแล้ว
อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย ตุยอีกแล้ว สกินนี้ขอได้ไหม
อุ้ย เราจะแพ้ไม่ได้นะเนี่ย
วันนี้ชุดไม่พร้อมแบก
อุ้ย
พี่มีเดยไหมครับ
หายตัว
โอ้โหโดนก่อนโดนก่อนว่ะโดนก่อนว่ะไปอ้อไปอ้อว้ายไม่เอานะ อุ้ยแพ้เฉย
บุพเพสันนิวาสต้องมาแล้ว ต้องเอาวันเดอร์มาใส่สบาย ถ้าน้องแจกพี่ก็แบกไม่
เนี่ยไม่
You're the last one.
ไหว
ไม่ไม่
Complete the mission.
เล่นสกินอเจ้าเจต้องใส่ชุดไทยถึงจะชนะ
They go, sing, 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 sing.
มู ลาดมู ลาดมูลาด
เลย
มูลาดเธอทำได้มูลาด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 คือพระเอกเลยตอนนี้เอาเอาเอาตัวนั้นก่อนมูลาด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 อ้า
ทีเดียวหมดหลอดเลยแม่เจ้า น่ารักชะมัด เอ็ม วี พีม่วง
Mission failed. We'll get them next time.
พักพักพักวิ มูราดไม่ฆ่าแวนการ์ด
โอ้โห อุตส่าห์ไปเก็บดาวมา
แพ้ตามระเบียบ
ไม่เอา เอ็ม วี พี ม่วง เอาดาวคืนมา
อยากจะเกิดแต่ดันโดนคุมกำเนิด
มันคุมกำเนิด
หันหลังมาดู มีอะไรขึ้นยัง
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เป็นไรครับเกมมีแพ้มีแพ้
เฮ้ย เผ็ดมากขอบคุณสำหรับห้าสิบดาวด้วยนะอเจ้า
น้องก็แจกพี่แบกก็ไม่ไหว เอฟ ซี ครับ
โห ไม่น่าแพ้เลยอ่ะ
วันเดอร์เถอะอเจ้า